เราจะเจอกันบ่อยจ้ะเนาะ ระบบดันเนาะระบบดันส่ง เนาะเพิ่นกว่าลิโตนซาดคู่บาอยู่ เออฟังอยู่นะคะจ้าน้องพิมพ์ฟังอยู่จ้าพักผ่อนก็ได้นะคุณสุทินีว้าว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 สวัสดีค่ะใครคะใครคะชื่ออะไรคะเนี่ยว้าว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 ขอชื่อภาษาไทยด้วยนะคะ ทักทายสบายดีกัน พี่สมหมายก็ ตำแตง หอยดองจ้านริศราก็บอกว่าเจ้าบ้านสดใสมากค่ะ กูดกูด ถูกต้องนะครับ <laughs> มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากก็มา อย่าจอบเบิ่งกันเด้ออย่าจอบเบิ่งกันสวัสดีจ้ะเนาะ พี่สมศักดิ์ก็มานานแล้วจ้ะมานานแล้วมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วจ้ะ เออ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมมิตรของน้องตุ๊กจ้า เป็นกำลังพระคุณหรอกจ้าไม่ลืมพระคุณ อยู่ในดวงใจของสุทินี ขอบคุณนะคะ พี่สุรพงศ์ก็สวัสดีครูบานะคะครูบาก็สวัสดีคุณนันทวันนะคะ คุณไพ
ถ่ายภาพเคลื่อนไหวให้เพื่อนๆได้เห็นจ้ะ ว่าบรรยากาศฝนตกบ้านเรา
วันก็สวัสดีคุณสมหมายคนเดิมค่ะสวัสดีทักทายสบายดีกันทุกวันเนาะเพื่อนๆพี่ๆของเรา แกงขนุนเชียงใหม่จ้าน้องตุ๊กแกงขนุนเชียงใหม่นะคะวันนี้สุทินีบ้านสวนริมคลองก็ได้ไลฟ์สดออกอากาศพูดคุยทักทาย ทักทายสบายดียามบ่ายจ้า สวัสดีบอกเอิ้นว่าฝนโคก ถ้าฝนหยุดแปลว่าฝนง่ายอากาศวันนี้ฝนตกทั้งวันจ้ะน้องนันทวัน เป็นแบบเกาหลีนิดนึง <laughs> แล้วเปิดใหม่ก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยว ขอตัวนะโชคดีขอบคุณพี่ป้อมจ้ะขอบคุณทุกคำถามขอบคุณทุกคำตอบนะคะคุณตุ๊กกี้ก็สวัสดีทักทายนะจ๊ะตุ๊กกี้พารวยก็ทัก คุณศรีนวลก็กำลังรับชมค่ะคุณศรีนวลก็กำลังรับชมนะคะ จริงใจจ้ะเนาะสุธินีก็ขอบคุณมากมาย ขอบคุณพี่สมศักดิ์อยู่กับน้องสุธินี <laughs> ต้นไม้สวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ป้อมต้นไม้โดนฝนเนาะ ต้นไม้โดนฝน สวยจะลานะท่านนะคะ โอ้ย ที่ไปลาจังใดคอยแห้งเว้าให้ครูบาฟังตั้งแต่ก่อนในห้องนั้นบอกว่า ลาบหมูน้องตุ๊กนะจ๊ะ อร่อยอร่อยจ้าคุณกฤษดาก็ทักทายคุณตุ๊กพาโล <laughs> เนาะ เป็นคนอารมณ์ดีสร้างความสุขและรอยยิ้มนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากมาย คุณตุ๊กก็ต้มจับฉ่ายนะจ๊ะต้มจับฉ่าย ขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณมากมายนะคะ ทานแล้วอร่อยมากค่ะเนาะพี่โฟดีทักทายสบายดีการพี่โฟก็สวัสดีพี่สาวบัว คุณอลิสาเหลาบัวก็สวัสดีอลิสา ทอดไข่ใส่ชะอมน้องตุ๊ก น้องตุ๊กแกงเขียวหวาน เดี๋ยวค่อย แม่ก็มาให้กำลังใจนะจ้าแม่สมดี ใช่ค่ะฝนตก ฝนตก คุณยายพวงก็ทักทายคุณสมศักดิ์ค่ะคุณกฤษดาก็ทักทายคุณยายพวงนะคะคุณทองอินสมแสวงก็กำลังรับชมนะคะ วันนี้ก็จะมาทานข้าวเม่าจะทานข้าวเม่ารอเพื่อนๆรอเพื่อนๆมา ขอทานข้าวเม่าก่อนนะคะนี่ค่ะมากเลยพี่โฟบอกว่าอยากทานส้มตำมากเลยพี่สมศักดิ์ก็บอกว่า <laughs> ท้ายรถเก๋งพี่ มีกล่อง ศักดิ์ก็ทักทายคุณแม่อรสาเต็มยศเลยแม่ว่าสั้นเนาะ ทักทายกันจ้า คุณพี่สมหมายก็สวัสดีแม่สุธินีทักทายกับคุณสาลีค่ะคุณสาลีนะคะคุณแม่สาลีก็ผ่าน ผ่าน stream แล้วนะคะ ก็นาฬิกาจ้ะสิบสี่นาฬิกาเนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยกัน ทักทายเอออย่ามาเอาไก่แลกนะหนูทำไมพูดก่อนนะ หนูว่าจะเอาไก่แลกคุณครูอยู่ ทำไมมาแล้ว วันนี้กินกินอาหาร กินอาหารหวานก็เรียกว่ากินอาหารหวานนะเนาะกินข้าวเม่าจ้า สวัสดีดีใจนะจ๊ะโอเคตามนั้นนะคะพี่ชายเราใส่ไข่ ต้มน้ำปลาเนาะ พี่กฤษดาก็เจละมุดซ้อมร้องเพลงหรือยังซ้อมผู้คือทำมาจากถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองถั่วเหลืองจ้า ทำไมพูดติดอ่างจ๊ะ <laughs> ผ่านแม่สมดีผ่านหรือยังคะ ตอบด้วยนะคะ <laughs> กาแฟเย็นของคุณบัวชัญญานะคะ พี่สมศักดิ์ก็สวัสดีคุณสุรพงษ์นะคะคุณสุรพงษ์ก็สวัสดีแล้วก็ให้หัวใจให้น้อง ให้หัวใจกับลูกพิมพ์นะคะสุธินีก็มาแอบ แอบเล่าให้พี่สมศักดิ์ฟังนะคะอย่าไปเล่าอย่าไปบอกใครนะคะว่าสุธินีเอามาเล่านะคะ ห้ามบอกคุณทักทายสบายดีคุณจอมยุทธก็ทักทายตุ๊กกี้พารวยจ้า พี่โฟก็น้ำแดงโซดา ต้นกระถินริมรั้วจ้ะพี่สมหมายต้นกระถินริมรั้ว เหลืออีกเยอะไหมครับ ก็ไม่เยอะนะคะคุณนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมาย คุณปางทิพย์ก็กำลังรับชมนะคะ สวัสดีทักทายสบายดีกันเนาะ ออกกำลังกาย พี่รักต้นไม้ค่ะใช่พี่ป้อมเป็นคนรักต้นไม้เนาะแล้วแล้วเป็นคนรู้ชื่อต้นไม้ด้วยสุธินีทั้งคืนแซบๆเลยจ้าน้องดวงใจบอก กันตอบกันอย่างนี้แหละจ้ะ น่ารักดีนะคะพี่พรก็บอกน่ารักดีประมาณว่าพี่สุธินีใส่อะไรก็น่ารัก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมมิตรของน้องตุ๊กจ้า เป็นกำลังลาบปลาตอง พี่สมหมายก็ลาบ อ๋อปลาหลดแดดเดียวจ้าเมนูนี้ไม่เคยได้กินมา อลิสาเหลาบัวก็สวัสดีพี่พรโพสีนะคะ คุณฟรีโฟ ต้มจับฉ่ายนะน้องตุ๊กต้มจับฉ่ายนะคะกล้วยจับยวนน้องตุ๊กจ้า ครบแล้วจ้านิมนต์จ้า คุณยายพวงก็ทักทายคุณสมศักดิ์ค่ะคุณกฤษดาก็ทักทายคุณยายพวงนะคะคุณทองอินสมแสวงก็กำลังรับชมนะคะมากเลยนะคะ คุณกฤษดาก็ทักทายแม่อรสาครับทักทายสวัสดีครับคุณพิมพ์คุณสมศักดิ์ไม่มา อีกคนนึงก็บอกว่าแกคงจะยากน่าเห็นใจแกหรอกก็สงสารแกอยู่นะเขาบอกอย่างนั้นเพื่อนๆอ่ะ อืม ข้าวเมาพี่น้องกินข้าวเมา กินข้าวเมาจ้าข้าวเมาอ่อน สวัสดีทักทายสบายดีกัน คุณสมศักดิ์ก็ทักทายคุณพรโพสีจ้ะคุณทักทายสบายดี คุณจอมยุทธก็ทักทายตุ๊กกี้พารวยจ้า อ่าพี่โฟก็น้ำแดงโซดาขอบคุณทุกคำถามเลยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ <laughs> คุณสมศักดิ์น้องตุ๊กกี้จ้าตำกระท้อน ตำกล้วยน้องตุ๊กกี้จ้า อร่อยอร่อยทุกเมนูขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมายแก้วหกร้อยขอบคุณนะคะขอบคุณน้อง ภัทราพรคนสวยมากค่ะช่วยกันคุณพรก็สวัสดี คุณอลิสาหลักเหล่าบัวนะคุณอลิสาเหล่าบัว พี่โฟ ต้มแซบกระดูกหมูจ้าพี่โฟเปิดต้มแซบกระดูกหมูนะจ๊ะ ที่บ้านพัดนาฬิกาจ้ะเปิดสิบสี่นาฬิกาเนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยกัน ทักทายเป็นลูกชาวนาทำนาแบบเต็มที่เต็มตัวเลย เยี่ยมมากเลยค่ะแล้วก็ยังมีแม่ ปฏิสัมพันธ์จ้ะ คุยกันสองคนก็คุยได้